แล้วก็ การฌาปนกิจนะครับก็ทางญาติขอสงวนสิทธิ์นะครับในการทำเองนะครับฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญครับมาได้เลยครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมในนามตัวแทนของตระกูลมุงแสนนะครับก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่จะ
พระกลับแล้วนะคะ
ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนอกจากมิตรน้ำใจไมตรีนะครับของท่านเป็นอย่างสูงนะครับมาวางเลยครับ ยุ่งเลยครับยุ่งเลยครับ วางเลยเสร็จแล้วจะได้ถ่ายรูปนะครับ ก็
<laughs> บอกกักขนาดเลย
ผมในนามตัวแทนของ คุณพ่อคำล่ามุงแสนนะครับแล้วก็บรรดาบุตรธิดานะครับญาติๆนะครับของตระกูลอามาตย์มนตรีนะครับก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่จะตอบแทนทุกท่านนะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาร่วมส่งสการในวันนี้นะครับจง สวัสดีมีชัยครับ
ถ้าอ้ายในเจ้าถ้าอ้ายในนะบ
อ่า
ก็อ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
อกก็ปล่อย ถ้า
เออถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โลกนะครับ พระธาตุพนมนะครับพระธาตุเชิงชุม
ลูกกู ช่วงปล่อย
หลวงพ่อองค์แสนที่พวกเราเคารพทุกท่านนะครับ
เอ๊ะประต้อยต้อย
ได้ปกปักรักษาให้ท่านเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพครับ
เอามาต้อยนะเหยียบแล้ว
ขอบพระคุณ
นั่นนะ
หลายๆครับสวัสดีครับ
บนบาทเด้อ
เอาอีก เอาให้
แน่โวหนึ่งมันเป็นสองแล้วบัดนี้
หนึ่งสองบัดนี้
โอ้ยว่าหนึ่งเป็นสองเลยบ่
เรียนเชิญวางเลยครับหรือวางนะครับเพราะว่ามันก็
หนึ่งก็เป็นสอง
อาจจะคับแคบ
ก็จะไปได้เลยไปได้เลย
นิดนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ
ไปได้เลยเมื่อไปตอดป่าก็ตอดกว่าที่บ้านก็ตอด
อีเจียมขนมบระไปบุญเนอะ
เออไปตอดไปตอดไปก็ไปตอดไอ้ตอด
เออสัน เอาเก็บเงินเก็บเงิน
โอ้ย เชื่อแล้วเนาะนะออเลยต้น
ผู้ใดเนาะ
โอ้ บ่ได้ลบ
โอ้ยผู้ใดนอนนี่พุ่นบ่
เออ
ฮะ
อันนั้นก็จ้องเขมรตัว
ผู้ใดลูกนอนพุ่นบ่
เมาเมาเมา
เมา
ไอ้สยิดกาขี้จอเท่าเลย
มันทัดนะคะ
เงยกนมไปท่าน
มาดังสถานที่ <laughs> กี่ละ โตละเป็นกลีโตเฮิมโต โตละเฮิมหือ <laughs> เอาน่ะ ตาคลิปสั้นตาคลิปสั้น ตัดต่อคลิปเอา นอนอยู่ในป่าละพุกคนกลับแน่น่ะนะ โอ้ จุดพลุนะคะ มานะอันนี้ตะจูที่กี่หรือให้นอนอยู่นั่นเลยบะ ขอเข้ามาละโทษนะคะ อ้าวบาทนี่ เมื่อ โอ้ยเนาะ
โอ้ยเมื่อละ
จับเจือได้ทีมไว้อยู่นี่ได้
เมื่อละเมื่อได้อยู่นี่เลย
พระเจ้าบาทเอา อ๋อ ดีนะที่เลี้ยวเห็นเมื่อกี้นะ
มึงบังอยู่ไสนี่
ก็ไปเอาผู้ใดมานอนอยู่นั่นไป โอ้ย
ยังออก
เอานอน
มันไม่บ้านนอนนี่
นี่มันปลาซ่าเด็กคุณพี่เอ้ย
มึงเบิ่งนี่
โอ้
ไสดินี่
ดีนะที่เลี้ยวไปแล้วมองเห็นแกเมื่อกี้นะ เกือบทิ้งไว้ตรงป่าช้านี่แล้วค่ะ เอาน้ำลาดมาสัน เราก็ว่าเอ้าใครมานอนอยู่ตรงนั้นมาสัน เหลือบไปเห็นพอดี <laughs> พวกคนเนี่ย
ไปขึ้นรถ
ไปปลาซ่านะจ๊ะ
น้องกับป้าตื่นมาดึกว่า
โอ้ยหน้าลุกเลย ไป ก็ไปเอ๊ะ ไม่อย่างเนาะนั่นน่ะอีหยังวะ เอ้ยซ่องอยู่ทางพุ่นไปกันเรากี่มันคล้ายๆคนนะไปเลยส่องไปดูเอาเห็นคนนอนอยู่ ไป พี่น้องไปทิ้งกันเด้อ ทิ้งกันไม่ได้นะคะ เอา เนาะ
ไม่ผู้จ้องระเบิดเนาะ
มือวางระเบิดอ่ะ
เนี่ยมือวางระเบิด
โก้รถดูแลเพื่อนหรือไม่โก้
ดูแลเพื่อนบ้างเนี่ยทิ้งเพื่อนไว้ตรงโน้นคุณดีนะยูทูบเบอร์เห็นเมื่อกี้นะถ้างั้นนอนอยู่ตรงนั้นเด้
ก็งานช่องเอง
โอ้ได้ขึ้นรถเลยบัดนี้เอา เรียบร้อยสบายก็มู่อีกบาดนี้ขึ้นรถ ขอโทษนะคะ แน่ละ
ตอนแรกนึกว่าสิ ลืม
<laughs> ไปนอนอย่าพูดไหม ก็ไปมัน ก็ไปอ้ำ ก็ห้องว่าไม่ตัวอะไรวะมันอยู่ตรงนั้นไป เอ๊ะแม่นตัวอะไรก็เลยเดินเข้าไปดูเอ้าเห็นเพนนอนอยู่ขมอยถ้างั้นนะถ้าเฮาบ่เห็นเมื่อกี้นอนอยู่นั่นแหละเมื่อกี้นะ
อันนี้ก่อนออกจากปราสาทเนี่ยต้องเบิ่งก่อน
ต้องดูเพื่อนด้วยนะ
เมาเลยรับยาวฮอดมืดเศร้าเลยนะ
ว่าไปนี่ก็รู้อัน มันเหมือนขาคนนะไปกว่ากันนะมันเหมือนขาคนนะไปก็อย่าโลนปั่นคุย อ้าวฟื้นเลยแล้ว อ้าว
มีบ่คัน นี่มันงาจั่วกับไม่เข้ายกโจนบ่คัน
พี่น้องเลย
เมมเนี่ยที่เมมเนี่ย
เมมให้นี่
ไอ้วัดโนนสะอาดมือต่อวัดกลางมือต่อ
อันนี้ ถึงเวลาต้อง ลาจากไปเด้อค่ะ
ซึกที่ไหนเดี๋ยวนะ จะบอกว่าซึกวัดนะแม่ส่งรูปไปซึกที่ไหน
มึงอย่าลง
ให้นาจังมึงอยู่แซงอยู่กี่ดอก
เอาลงอยู่เม่นนะเด้อโอเคนะ
เก็บของขึ้นรถ
มุงเส้นเนาะ
ลงเก้าอี้ครับ
โอ้ยเอาไปดึงโต๊ะไว้
แบบอะไรเอีย
แล้วอย่าจอดเลยลุง
ครับ จะมา
ถึงเวลาต้องลาจากนะคะ
ก็ที่มา
ขอไปภพภูมิที่ดีเด้อ
ไม่แจ้ง
ให้เยอะเนาะไม่เยอะเนาะ
จะถ่ายจะนั่งเนาะ จะนั่งไอติด เออพระจะอ่อนจะนั่งเลย โอ้ยคือมอนไทยอย่างที่ได้
พ่ออะไรพ่อจะอะไรเอาจะบอก ไม่เกี่ยว รู้กันเนาะ รู้กัน แน่นอนอย่างเงี้ย
จิ้มจิ้ม บ้านเราแต่ ผลประกอบการไปได้ผลประกอบการ
จะมือหยุดเนี่ย อีกหนึ่งเรา500 จะ มาแล้วเว้ย มาแล้ว
โอ้ รถได้เลย รถระยะเจอดูเจอ
ฮะนี่แหละรถดับเพลิง รถดับเพลิงนี่ โอ้ เขาใช้เคมีพ่นไง
เพื่อกันธรรมดาเนาะ
จ้าเมื่อคือกัน ไปหำลาพาจากเด้อบัดนี้ ขอให้เจ้าไปสู่สวรรค์ บนสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ เออเราก็เดินดินไปก่อน
รถมือปืนเด้อถึงเดียวโอ้ย
เฮ้ย อย่าลืมเมียก้อยด้วยโด
ทีละลึกไปก้อย
คอยปนนี้ไปเลยให้เลย เก่ง คอยปนนี้เวลาเรื่องคนเดินได้ไหมล่ะ
เรื่องหัวเด้อไว้ หัวเด้อไว้นะจูจู กินน้ำกินท่าก็จะเมื่ออย่าเฝ้าเมื่อนะ เอออยู่เป็นหมู่เพิ่นกัน อย่าเพิ่งเมื่ออย่าเพิ่งเมื่อ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจนี่ไม่ได้ตกใจนะ
อะไรล่ะ อะไรอะไรไปอะไร
อย่าตกใจแล่น
เกือบตีเลยลูก
อันจะมาเย็นแล้ว4 โมง เฮ้ย เสร็จ6 โมงเสร็จ6 โมงเย็น
เฮ้ยรอดูดละ ไอ้ใน
เราเอาเก่งให้นะ
เอาในรอดูดเด้อ
เราเติมสไลด์เนาะนี่นะ
ทางนี้เกี่ยวนะ
มามามา
ไม่ได้ดูครับลำนะ
เฮ้ย แพงบองงี้ ยังไม่หายตกใจ
ก็ย้อนว่าเสียงอันปืนใหญ่อยู่เขมรเนาะ ตำนี้เฮายังว่าใจยังว่าสิไปแล้ว
ย่านเนาะ
เสียงปืนใหญ่มากนี่ครับ
เคย เคยลิงด้วย
โอ้
เมื่อปะรถ สีตา ไป เมือคือกันแล้วนี่ โอ้ เกือบ มาหยังข่อยนี่วะ อยู่ต่อบ่ได้แล้ว บ่แม่นหยังดอก อยู่นานมากไม่ได้แล้วอะ ไม่เหมือนเมื่อเช้านะ อัดแบบตะยะ
โบราณโบราณเฮาอยู่หม่องนี้ละ บรรพบุรุษ แต่ก่อนสมัยแต่ยังบ่ทันได้มีเมรุ
มาส่งทางแล้วกลับ แคมทางนี่ก็หลายเนาะ เอาที่แคมทางเลยเนาะ เนี่ย แถวนี้ก็แม่นเบิดละ ดักเสียพุ่นนะ ข้างในเนี่ย สองฝั่งทางนี่ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยล่ะ เนี่ยเต็มเลยนะคะเนี่ย สองฝั่งทางเนี่ยป่าช้าหมดเลยนะ อยู่เป็นคน ตอนอยู่เป็นคนเถียงกันว่าซั่น ตอนอยู่เป็นคนก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากได้โน่นนะคะ อยากไปเสียทุกอย่าง พอวันที่ลาโลกไปแล้ว ปัดยัดใส่มือก็ยังบ่เอา โตเฮาเขาก็เผาถิ่ม โอ้ยเนาะ ส่ำนี้ละชีวิตคนเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามหมูโพเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแน่เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ